สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เรื่องราวความรักจะลงเอยแบบยิ้มหรือเศร้า ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เหมาะกับคนที่ความรักนั้นอาจจะยังต้องคาดเดาเฝ้ารอแนวโน้มความเป็นไป นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรื่องราวความรักจะลงเอยแบบยิ้มหรือเศร้า คือมองดูแล้วเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีมากอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ ทันใจอะนะคะ แต่มีพลังงานของ การจัดระเบียบให้เข้าที่เข้าทาง การ การทำให้อยู่ใน ใน ในเขาเรียกว่า ในทิศทางนะคะ ในจุดที่ควรจะเป็น แล้วมันมีลักษณะของ การเหมือนรดน้ำพรวนดิน การดูแล นะคะ การเหมือนค่อยๆที่จะ เอ่อ รักษา ความสัมพันธ์นี้เพื่อให้มันมี การงอกเงย มีการออกดอกออกผลนะคะ ซึ่งก็คือหมายถึงการแบบค่อยๆดูแลรักษาเพื่อให้มันสามารถไปต่อได้นะคะ พลังงานของการที่แบบ เหมือน หนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องราวความรักอะที่แบบ มันยังคงอยู่นะคะ อ่า พลังงานของความหนักแน่นน่ะ คือมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นพอสมควรนะคะ แล้วก็มันมีพลังงานที่แบบโอเคแหละ มัน มันจะได้อยู่ในจุดที่เชื่อว่า คือ มันมีความหนักแน่น ความมั่นคง ความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ ที่ยังมีไฟนะ ที่ยังมีไฟ มีไฟพร้อมที่จะแบบ พัฒนาค่ะ อ่า นะ พัฒนาไปอีกอะไรแบบเนี้ย โอ้โห เรื่องราวความรักจะลงเอยแบบยิ้มหรือเศร้า คือต้องบอกเลยว่าทิศทางนั้นค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ได้รวดเร็วอะไรนักนะ นี่แหละค่ะ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้โห โอเค ก็ถือได้ว่า ถือได้ว่ามีทิศทางที่ดีค่ะนะคะ ถือได้ว่าเป็นโอกาสก่อนในการสร้างสรรค์ในการเริ่มต้นในการที่แบบเหมือนพยายามที่จะ คือไพ่แนะนำนะคะว่ามันมันเหมือนมันเป็นช่วงของการที่จะแบบดึงดูดความรักความสัมพันธ์หรือว่าเอ่อทิศทางความรักนะคะ ให้ให้มันแบบเข้ามามีอิทธิพลนะ ถึงแม้ว่าการพัฒนานะคะ มันอาจจะยังไม่ได้เห็นเด่นชัด แต่มันมีแนวโน้มของการไปต่อ มีแนวโน้มของลักษณะ เอ่อ พลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยดูเหมือนมีพลังงานของความกังวล วิตกกังวล การคิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์ ซึ่งไพ่แนะนำนะคะว่ามันอาจจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดคุณเหมือนปลดปล่อยพลังงานตัวเองนะคะ บรรเทาหรือว่าทุเลาใจของเราให้เบาสบายนะคะ หรือคุณอาจจะต้องตั้งคำถามนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรเนาะ อะไรที่คุณอยากให้อยากให้หรืออยากทำหรืออยากอยากรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้ มันมีปัญหาตรงไหน มันมีอุปสรรคอะไรนะคะ มีปัจจัยอะไรที่อาจจะทำให้ความรักครั้งนี้มันอาจจะเหมือนมีอุปสรรคอยู่ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรอาจจะต้องพูดคุยกันหรือเปล่า คนสองคนปรับความเข้าใจกันไหมนะคะ เนาะ โอเค แล้วก็เนี่ยอดีตนะคะ อดีตที่ยังฝังใจเนี่ย ไม่ควรที่จะเอามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตกับคนในปัจจุบันในความสัมพันธ์ในปัจจุบันหรืออดีตเก่าๆ อะไรก็ตามอ่ะที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย เราอย่าแบบมาฟื้นฝอยหาตะเข็บหรือว่าอย่าให้มันมามีอิทธิพลหรือว่าปิดกั้นนะคะ การเดินหน้าต่อไป ทีนี้ขอดูแล้วกันอ่ะ ความรู้สึกอารมณ์นะคะ ที่แน่นอนแหละ มันจะเป็นคำตอบหนึ่งอะนะคะ ว่าเรื่องราวความรักนี้มัน มันจะยิ้มหรือเศร้าใช่ไหมคะ ขอดูแล้วกันว่าจะมีอารมณ์แบบไหนต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะโอเคแหละ มันเชื่อว่านะคะ มันเหมือนมันมีพลังงานที่อาจจะแบบต้องปรับตัวนะ ต้องปรับตัว ต้องเหมือน เขาเรียกว่าปรับแก้นิสัยนะคะ แล้วก็ มันมีพลังงานที่ ที่มันปะปนปนเปไปหมดนะ พลังงานของความเศร้า ความหดหู่ใจ พลังงานที่อาจจะรู้สึกว่า คือเหมือน มันอาจจะมีเรื่องที่เข้ากันไม่ได้ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ พลังงานของการบางทีเย็นชา ไม่ค่อยใส่ใจกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เดินจากห่างหายกันไป แต่ด้วยความที่พลังงานของความเป็นคู่ พลังงานของการสะท้อนกันน่ะนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนเป็นคู่กันน่ะ เหมือนส่องกระจกแล้วเห็นกัน เหมือนคนที่ดึงดูดเข้ามาหากันน่ะ แล้วมันหลีกเลี่ยงยาก หลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอาจจะต้อง พูดคุยปรับความเข้าใจ นะคะ ว่าทำไมถึงหดหู่ใจ ทำไมถึงเศร้า ทำไมถึงต้องหลีกหนี หลีกเลี่ยงกัน ทำไมถึงไม่พูดคุย ทำไม ทำไมถึงมันไม่สมดุลกันเพราะอะไร ทำไมถึงมี ลักษณะแบบความวุ่นวาย มีการตัดสินใจกันในลักษณะที่อาจจะติดลบนะ พลังงานที่อาจจะไม่ค่อยดีเพราะอะไรนะคะ ทำไมถึงเย็นชาอะไรแบบนี้ค่ะ เออ ซึ่งพลังงานเหล่านี้มันเหมือนเป็นปัจจัยและเป็นอุปสรรคที่เข้ามาเนาะ เข้ามาทำให้เกิดปัญหาในระหว่างเนี่ยพูดคุยคบกันนะคะ อย่างไรก็ตามมีพลังงานของ การขอโอกาสนะคะ การขอโอกาส การให้โอกาส หรือว่าการปรับตัว ปรับแก้ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น นะ ซึ่ง ซึ่งมองว่าโอเคแหละ มันอาจจะใช้เวลา นะคะ ใช้เวลา แล้วทีเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับคุณทั้งสองคนนะคะ ว่า จะมีหนทางแนวทางในการพูดคุยกันยังไง นะคะ เพื่อที่จะค่อยๆคลี่คลายปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกเนี่ย ที่มันอาจจะแบบ รู้สึกแย่ไปมากแล้วจะทำยังไงให้มันแบบเข้มแข็งนะคะ ได้อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมองว่าเป็นไปได้นะ แต่ใช้เวลานะคะ ใช้เวลาต้องหนักแน่นมากพอด้วยนะคะ ในการที่จะแบบ มั่นใจใช่ไหม เชื่อมั่นใช่ไหมว่าจะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าจะให้โอกาส คนทั้งคู่เนี่ยได้ ได้ปรับความเข้าใจหรือว่า ได้ลองใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าลองอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแล้วแต่กรณีนะว่าคุณ คุณมีปัญหาในลักษณะแบบใดและจะปรับเข้าหากันในลักษณะไหน นะคะ ซึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นพลังงานที่มองว่าโอเคแหละ มันมีแนวโน้มนะ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่อาจจะต้องใช้พลังงานความหนักแน่นของทั้งคู่นะคะ ในการ ที่จะแบบผลักดันตัวเอง ผลักดันทั้งคู่อะค่ะ เข้ามาหากันปรับความเข้าใจ นะคะ พลังงานประมาณนี้ค่ะ